ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS I am Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับตอนเด็ก ๆ ไม่ใช่แค่ตอนเด็ก ๆ แล้วครับปัจจุบันก็ยังกลัวกับการไปหาหมอฟันอยู่นะครับแต่ทุกคนเรารู้และก็รับทราบนะครับว่าต้องไปหาหมอฟันอย่างน้อยปีละ 2 ครั้งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันตั้งแต่เรื่องของธุรกิจของการทำฟันไล่ไปจนถึงโครงการที่น่าสนใจมากที่ชื่อว่า Smile Boy and Girl 2016 ครับวันนี้ผมอยู่กับทางคุณหมอวัฒนาชัยวัฒน์นะครับหรือว่าคุณหมอหนึ่งจาก LDC ครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับถือตุ๊กตาซะน่ารักเชียวนะครับคุณหมอครับโครงการนี้อะไรครับ Smile Boy and Girl 2016 ครับครับ
คือคนรุ่นใหม่นะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องฟันมากนัก
ครับ
ก็เลยเกิดแนวคิดว่า LDC อยากจะจัดโครงการดีๆขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาเป็นตัวแทนบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟันอย่างถูกวิธี
ครับ แล้วเขาจะสามารถเป็นตัวแทนได้ยังไงในการเล่าเรื่องยังไงครับคุณหมอ
สมมติถ้าเกิดเราได้ทูตและทูต LDC แล้วเนี่ยเราก็ให้ความรู้เขาว่าการดูแลฟันเนี่ยที่ถูกวิธีเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยจัดโครงการประกวดขึ้นมา
ครับ ครับแล้วกว่าที่จะคนหนึ่งที่สนใจจากจุดเริ่มต้นเข้าสู่ประกวดเนี่ยจะต้องมีกฎเกณฑ์ขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็ รับสมัครเยาวชนนะครับรุ่นใหม่เนี่ยอายุ
ครับ ครับ
15-20 ปีทั้งในและต่างประเทศด้วยนะ เอาเป็น CLMV กับจีนด้วย
อ๋อเข้ามาร่วมได้หมดเลยครับ
ใช่ได้เลยครับ
แล้วก็มีข้อบังคับยังไงบ้างครับ
ก็รอยยิ้มมีเสน่ห์
ครับ ต้องรอยยิ้มมีเสน่ห์แน่นอนถ้าเกิดว่าจะเป็นหมอฟันถ้าเกิดว่าจะต้องเข้าโครงการที่เกี่ยวกับฟันจะต้องรอยยิ้มมีเสน่ห์แน่นอน
สุขภาพฟันดี ใช่ครับบุคลิกภาพดี
ครับ โอ้
นะครับแล้วก็มีกล้าแสดงออก
กล้าแสดงออก
ใช่ครับ
ผมรับทราบเพราะว่า LDC เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ใช่ใช่ครับครับ
ไม่ค่อยมีไม่กี่บริษัทที่
ตอนนี้ยังเป็นบริษัทคลินิกทำฟันรายแรกอยู่
รายแรกแล้วก็ยังเป็นรายเดียวอยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เล่าที่มาที่ไปให้ฟังนิดหนึ่งครับคุณหมอ
จริงๆผมเตรียมตัวมา14 ปีนะ ที่จะเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เพราะว่ามีความเห็นว่าถ้าบริษัทจะเติบโตยั่งยืนได้เนี่ยเราต้องเข้าตลาดทุน
ครับ
นะครับแล้วเพราะว่าการที่เปิดคลินิกแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลา ธุรกิจเรื่อง healthcare เนี่ยต้องใช้เวลา
ครับ
เปิดสาขาแต่ละที่เนี่ยมันจะต้องอาศัยความเชื่อถือครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยแหละคือต้นทุน
อ๋อเข้ามากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้เข้ามาเกือบ2 ปีแล้วครับ
เข้ามาเกือบ2 ปีแล้วตอนแรกที่เราตัดสินใจเข้าเนี่ยคือเราวางแผนไว้นานขนาดไหนครับ
โอ้นานที่บอกว่า 14 ปี
นาน 14 ปีคือเราคิดมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เราเริ่มคลินิกแรกเลยตอนนี้กี่สาขาครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ตอนนี้มี31 สาขา
31 สาขา
เป็นอยู่ในกรุงเทพ20 สาขาแล้วก็ต่างจังหวัด11 สาขาครับ
โอ้จุดเด่นหรือว่าจุดแข็งของ LDC คืออะไรครับ
LDC เป็นศูนย์ทันตกรรมที่มีมาตรฐานโรงพยาบาล นะครับแล้วก็อันที่2เราเน้นเป็นหมอเฉพาะทางหมอฟันนี่เป็นหมอเฉพาะทางนะฮะเดี๋ยวนี้
ครับ
นะครับจริงสมัยก่อนเนี่ยหมอท่านหนึ่งเนี่ยอาจจะทำได้หลายๆอย่างแต่ว่าที่ LDC เราจะเน้นเป็นหมอเฉพาะเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อ๋อ หมายถึงว่าสำหรับ แต่ละศาสตร์ของหมอฟันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่มันแยกย่อยไปอีกนะเช่นรักษารากฟันก็หมอด้านหนึ่งใช่หมอเด็กทำฟันให้กับเด็กก็เป็นหมอด้านหนึ่งจัดฟันก็เชี่ยวชาญจัดฟัน
อ๋อนี่หมอคนหนึ่งเลย อ๋อ แล้วคือต้องไปเรียน
ผ่าฟันคุดก็หมอเฉพาะทาง
อ๋อแต่ละคนก็คือจะต้องจบแล้วก็มาทางด้านนั้นโดยเฉพาะเลยเจาะจงเลย
จริงๆต้องจบทันตแพทย์ทั่วไปก่อน
ครับ
อย่างผมนี่เป็นทันตแพทย์ทั่วไปไม่ได้ไปเรียน
ครับ
specialist
อืมอืม
พอหลังจากเป็นทั่วไปแล้วแล้วก็หาดูว่าเราสนใจอะไรแล้วก็ไปเรียนต่อเป็น
ครับ
specialist นั้นๆ
จากนั้นก็จะมีตั้งแต่
ครับ
รักษารากฟันก็เฉพาะทางจัดฟันเฉพาะทางหมอเด็กเฉพาะทาง
ใช่ ความงามยังมีเฉพาะทางเลย
ความงามของหมอฟันเนี่ยแหละ
ใช่ของฟันเช่นว่าถ้าเราฟันห่างอย่างเงี้ยแล้วฟันไม่ขาวเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
เราสามารถจะทำวีเนียร์ปิดเนื้อฟันได้
โอ
ก็เป็นเทค้โนโลยีอันหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่หลายๆคน เมื่อกี้พูดแบบพี่หมอพูดเลยคือคนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฟันมากก็ไม่แน่ใจว่าคนกลัวหมอฟันหรือว่าคนอะไรเล่าให้ฟังเรื่องนี้ให้นิดนึงครับ
ใช่ ก็
อืม
ผมเคยวิจัยนะครับว่า10คนเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
จะมี2คนเท่านั้นแหละที่ทำฟันสม่ำเสมอ
อืม
คือไปหาหมอฟันปีละครั้งหรือ2 ครั้งแต่จะมี
ครับ ครับ
7-8 คนนะที่ไม่ค่อยได้ทำฟันถ้าถาม
ผมเป็นเจ็ดแล้วแปดคน <laughs> เออ
7-8 คนบอกว่าที่เขาไม่อยากทำฟันแล้วอย่างหนึ่งเขาก็ไม่มีอาการด้วยไม่มีปัญหาอะไรนี่นา
อ่า ครับ อืม อืม
แต่ถ้าถามลึกๆแล้วจริงๆเนี่ยเขากลัวทำฟัน
อืมเขากลัว
มีกลัว3อย่าง คือกลัวเจ็บอันดับหนึ่งเลย
ครับกลัวเจ็บ แน่นอน
แล้วก็กลัวแพง
อันนี้นี่ผมเขากลัวแรงครับ
เพราะว่าทำฟันทุกครั้งเนี่ยเราต้องจ่ายเงินทุกครั้งเหมือนต้องจ่ายเงินแล้วเราก็ต้องจ่ายเองเต็มๆ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ในแง่ของประกันอะไรก็ไม่มีนะครับอันที่ 3คือกลัวไม่สะอาด
ไม่มี cover ครับ อ
บางคนืก็มองว่าเอ๊ะมันจะสะอาดไหมเครื่องมืออย่างเงี้ยครับ
ม ครับแล้ว ทาง LDC เราได้ท้าทายความกลัวทั้ง3อย่างนี้ได้ยังไงครับ
ก็เราก็พยายามทำให้การทำฟันเนี่ยมันไม่น่ากลัว
อืม อืม
เป็นลักษณะเป็น dental happiness
ครับอืม
ทำฟันมันมีความสุขได้นะอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างที่ LDC เราจะมีที่วัดความดันก่อนวัดไข้ก่อนทำฟัน
วัดความดันวัดไข้
ใช่ถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยร่างกายเราไม่พร้อมนะแล้วเราไปทำฟันเนี่ยมันเสี่ยงต่อตัวเรานะ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องความปลอดภัยกับเรา
อืม โอ
อย่างเงี้ยครับแล้วเวลานอนทำฟันเนี่ยเราก็มีปุ่มด้วยมีปุ่มให้กด
้ ครับ อืม
ถ้าเราอยากจะหยุดเราก็กดปุ่มพอกดปุ่มไฟมันขึ้นหมอก็หยุด
แบบนี้คุณหมอก็ทำไม่เสร็จสักทีสิครับเพราะว่าก็เจ็บเจ็บไปหมดอย่างนี้
ก็เป็นเฉพาะบางคนที่กลัวมากๆเนี่ยครับแต่เดี๋ยวคุ้นเคยกันเองก็จะรู้แล้วครับ
เออ อ๋อครับ อ๋อเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าไปบางคลินิกเนี่ยเราบอกให้หยุดคุณหมอก็ไม่หยุดนะเราก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะว่าปากเราก็พูดไม่ได้ใช่อาจจะเกรงใจ
อาจจะเกรงใจกันแต่ถ้าเกิดบอกเนี่ยคุณหมอทุกท่านคิดว่าหยุดนะครับ
โอ
นี่เราก็มีอุปกรณ์เสริมให้เพื่อให้คนไข้อุ่นใจว่าเอาละเราก็อุ่นใจมากขึ้น
้ ครับ อืม ครับอืมให้คุณหมอเล่าเรื่องหนังสือที่คุณหมอเขียนเล่มนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
หลังจากที่ผมเข้าตลาดหลักทรัพย์ MAI แล้วเนี่ยก็ไปโรดโชว์หลายที่
ครับ ครับ
ก็เล่าเรื่องราวบ้างเนี่ยครับก็มีท่านนักลงทุนก็เสนอแนะมาว่าเอ๊ะน่าจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง
อืม อืม
ก็เลยเกิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาคือคิดต่างคิดใหญ่สไตล์หมอหนึ่งทุกวันนี้จำหน่ายอยู่ที่ร้าน
อืม ครับ
หนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ
อืม
รายได้เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายผมมอบให้การกุศลทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
และคิดต่างกับคิดใหญ่นี่คือต้องคิดยังไงครับ
ก็
ผมเห็นชื่อหนังสือก็เลยต้องสงสัยนิดนึงครับพี่หมอ
ก็จริงๆพี่หมอเป็นหมอฟันแต่อาจจะชอบบริหาร
อืมครับ
คนที่ชอบบริหาร
ครับ
แล้วก็มองคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่า
อืม
คนไทยเนี่ยจะคิดทำฟันเนี่ยให้นึกถึงเราเป็นแบรนด์ต้นๆได้ไหม
ครับ อ
ทุกวันนี้การทำฟันยังไม่มีแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งนะครับ
ื ม อืม ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เราก็อาจจะติดหมอนะ
ครับ
แต่คนรุ่นใหม่เชื่อว่าน่าจะมีแบรนด์สักแบรนด์ที่เขาจะติดแบรนด์ได้หรือมีแบรนด์สักแบรนด์ที่จะ
อืม
offer อะไรให้เขาบ้างว่าที่นี่เราเน้นเรื่องของเราเข้าใจ กลัวทำฟันนะเข้าใจคนที่กลัวทำฟัน
อืม อื
เนี่ยครับ
มเพราะว่าเรื่องของการกลัวทำฟันก็ยังเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่แค่เรื่องที่เกี่ยวกับการทำฟันอย่างเดียวเกี่ยวกับวิธีคิดต่างๆด้วย
ครับ วิธีคิดด้วย
น่าสนใจมากครับซึ่งวันนี้นะครับพี่หมอก็เอาเล่มนี้มาแจกกับผู้โชคดีทางบ้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับส่ง
ใช่ครับ
SMS มาที่ 4240333 นะครับก็คุยมาว่าอยากจะคุยเรื่องอะไรแล้วก็ได้เลยครับ
บอกว่าอย่างนี้ดีไหมครับขอโทษนะครับก็ให้ส่งว่าเรากลัวทำฟันเนี่ยกลัวเรื่องอะไร
อ๋อ กลัวทำฟันกลัวเรื่องอะไรโอ้ยอันนี้น่าสนใจมากว่าถ้าเกิดใครที่กลัวทำฟันกลัวเรื่องอะไรส่งมาทาง
ส่งมาทาง SMS
SMS 4240333 แล้วก็วงเล็บ ปิดท้ายไว้นะครับหลังข้อความว่าหนังสือตัวเล็กพอนะครับ 4240333 ว่าเวลาที่เราไปทำฟันเรากลัวอะไรแล้วก็จะผู้โชคดีก็จะได้รับหนังสือคิดต่างคิดใหญ่สไตล์หมอหนึ่งไปด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้พี่หมอฝากนิดนึงเกี่ยวกับโครงการ
ครับ
Smile Boy and Girl 2016 ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ
ก็อยากจะเฟ้นหา
ครับ
สุดยอดรอยยิ้มครับของหนุ่มสาวรุ่นใหม่ตั้งแต่อายุ
ครับ
15-20 ปีก็อยากจะให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ก็เรามีประกวดเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนนางงามเลยนะ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
มีรอบออดิชั่นด้วย
โอ้
นะครับ
ครับ
5 ภาคเลยทั่วประเทศ
อ๋อจะจัดแตกต่างกันไป
ก็หมายถึงว่าพอหลังจากไปดาวน์โหลดใบสมัครนะครับทาง Facebook Smile Boy and Girl
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็หรือจะเอารับใบสมัครที่ LDC ทุกสาขาก็ได้
ครับ
พอได้ใบสมัครแล้วเนี่ยก็ไปรอรอบออดิชั่น
อืม
ตามจังหวัดต่างๆที่เรามีรายละเอียดอยู่ใน
ครับ
Facebook นะครับแล้วก็หลังจากได้ออดิชั่นแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะไปเก็บตัวที่สวนนงนุช3 วันวันที่ 4 ตัดสินที่
อืม
King Power เลย
โอ้โหรวดเร็วขนาดนั้นเลยเริ่มรับสมัครแล้วตอนนี้
ครับ เริ่มแล้วครับ
จนถึงวันไหนครับคุณหมอ
ไปถึงประมาณสักปลายเดือนหน้า
ปลายเดือนหน้าตอนนี้ยังสามารถสมัครเพิ่มเติมได้อยู่นะครับบุคลิกดียิ้มสวยแล้วก็พร้อมที่จะเป็นทูตคนที่
ครับ ครับ
เป็นผู้ชนะเนี่ยจะได้รับรางวัลอะไรบ้างครับพี่หมอ
ก็รางวัลเนี่ยครับเป็นทุนการศึกษามูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่า
ครับ อืม ครับ
500,000 บาท
โอ้โห
และโอกาสที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยครับ
ครับ โอ้โหมีโอกาสด้วย
เพราะกรรมการตัดสินนี่เราอยู่ในวงการบันเทิงด้วยครับ
โอ้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะได้เข้าใจเรื่องของการทำฟันและคราวนี้สิ่งที่ตอนนี้หลายๆคนละเลยเรื่องของการทำฟันเนี่ยจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการทำฟันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ไม่ได้แพงแบบที่คุณหมอว่าและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพปากสุขภาพฟันยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเกิดว่ารีบแก้รีบรักษาตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปเสียเงินทีหลังที่สูงกว่านี้อีกมากครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอหนึ่งมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามทิกต้าท้าฝันคนปั้นแอปครับ